คลิปนี้แอดมีเรื่องราวเกี่ยวกับสัญญาของสาวๆ BLACKPINK มาฝากกันอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะสำหรับล่าสุดที่ยอด Follow IG ของน้องลิซ่านั้นแตะ 98.5 ล้าน follower แล้ว อีกไม่นานนี้ค่ะก้าวเข้าสู่ 100 ล้านแน่นอน ฝากแม่ๆเข้าไปเพิ่ม engage ดีๆ ให้กำลังใจน้องลิซ่าบอกรักน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ไหนก็ได้ใน IG ของเต้าลิทั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะมีข่าวคราวจากทาง YG ทาง YG เขายังคงย้ำจุดยืนโดยบอกกับ Xbox News ว่า ขณะนี้เรากำลังหารือเรื่องการต่อสัญญากับ member อยู่ ยังไม่มีการ confirm ใดๆ นี่ก็คือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเลย แต่ว่าก็เกิดคำถามนะคะ นี่หารือแบบใดรือเจ้าคะทำไมถึงเนิ่นนานขนาดนี้ของ BLACKPINK คือยื้อมาตั้งแต่เดือน 8 จนถึงเดือน 11 แล้วค่ะคุณผู้ชม และอีกไม่นานนี้ทางน้องๆเบมอนก็กำลังจะเปิดตัว คาดว่าจะยื้อออกไปอีกแน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้ข่าวเนี่ยแย่งซีนกันหรือเปล่า คลิปนี้ก็นำเรื่องราวมาเล่าเพียงสั้นๆเท่านี้ แต่ว่าไม่ว่าในอนาคตน้องลิซ่าจะตัดสินใจอย่างไร จะต่อหรือว่าไม่ต่อสัญญากับค่าย YG ก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนนั้น support น้องลิซ่าเสมอ และจะอยู่เป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าตลอดไปเลยค่ะ ยังเป็นคำตอบเดิมๆของทาง YG ที่ออกมายืนยันล่าสุดว่ากำลังหารืออยู่ ยังไม่มีการยืนยันอะไรทั้งสิ้น
Something out of my